ย่าหลานสตอรี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่มีเคล็ดลับดีๆ สิมาบอก การเก็บเขียง การทำความสะอาดเขียงเนาะค่ะเนาะ หน้าฝนมาเวลาฝนตกเขียงถ้าเฮาบ่ได้ใช้เป็นอาทิตย์เนี่ย มันสิขึ้นโมกขาวๆ เนาะค่ะเนาะ มีเคล็ดลับจั่งใดมาเบิ่งกันเลยค่ะ เขียงของแม่มีอยู่สองหน่วยค่ะ นี่เนาะ แม่จะบ่ค่อยได้ใช้ มันก็จะขึ้นโมกจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้เขียงหั่นหอม เวลาหน้าฝนมาแม่ก็จะบ่ค่อยได้ใช้ มันมีเขียงแม่มีหลายใบ อันนี้ที่แม่ต้มแล้วนะคะ แม่ทำความสะอาดแล้ว มันก็จะเป็นจั่งซี้คือกันล่ะค่ะ แม่ก็มาล้าง ล้างแล้วก็มาต้ม เขียงเฮาต้องต้มเนาะค่ะ กินคาวกินน้ำมันอีหยังมันจะออกของมันเองค่ะ เห็นบ่คะ ฝั่งที่เฮาบ่ค่อยได้ใช้ อันนี้ฝั่งที่เฮาใช้ประจำ มันจะดูดีดูสะอาด อันนี้ไม้แดงเด้อค่ะ ทนมาก ใช้ตั้งแต่ลูกคนใหญ่ยังน้อยๆ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองอุดร แม่ใช้อันนี้แหละค่ะ ว่าแม่ว่ามันง่าย มันเบา สับจนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะคะ จากตะกี้เพียงๆ กัน ไม้แดงนี่ทนอีหลีค่ะ ทนอีหลี รักษาก็ง่าย แต่แม่บ่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวแม่สิพาพี่น้องมาทำความสะอาดแล้วก็มาต้มกันว่า เขียงมันสิยังใหม่อยู่คือเก่าบ่ มันสิเป็นสีดำก็จริง แต่ว่ามันดูสะอาดนะคะ พี่น้อง อันนี้ไม้บักขามค่ะ เฮาบ่ได้ใช้ บ่ค่อยได้ใช้ จากปกติแม่สิใช้ประจำ บัดนี้แม่ก็บ่ค่อยได้ใช้ แม่ได้เขียงใหม่มา แม่ก็เลยใช้แต่เขียงใหม่ มันจะมีฮอยแยกฮอยแตกจั่งซี้ค่ะ เวลาเฮาไปต้มแล้ว เพิ่นสิแจบสนิทกันเลยเด้อค่ะ เฮาล้างทำความสะอาดแล้วมันก็จะดูดีหน่อยนึง เดี๋ยวแม่จะพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันดับแรกแม่จะพามาทำความสะอาดก่อนเนาะค่ะ ก็จะมาขัดๆ ล้างๆ จักหน่อย แล้วจะค่อยเอาไปต้ม เขาเอิ้นเขียงอีหยัง เขียงผีสิง <laughs> ภาษาใหม่ ภาษาวัยรุ่น คือกระทะดำๆ กับกระทะผีสิงเนาะ <laughs> นี่แหละ เขียงผีสิงของแม่ 20 กว่าปีแล้วมั้งคะ ไปงานกฐินเพิ่นเอาให้ งานกฐินทางบ้านนอกเนาะ เพิ่นจะมีของชำร่วยให้จับเนาะ จับฉลาก นี่แหละค่ะ แม่ได้ มันเป็นรูปหัวใจ แม่ก็ชอบ ใส่ดี เขาขัดออกแล้ว มันก็จะเป็นแดงๆ ดำๆ จังซี้ล่ะ ที่ดำนี่มันเป็นดำของเนื้อไม้นะคะ เห็นฮอยแตกฮอยแยกสิบ่คะ เวลาเขาต้มแล้วมันจะสนิทกันเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเขาใส่เขียงไขมันมันก็จะติดเนาะค่ะเนาะ ไขมันหมู ไขมันปลา เวลาเขาใส่ เขาก็จะติด ติดแล้วเขาก็จะขึ้นราดำๆ แต่ว่าเขาเอาไปต้มมันก็จะออกหน่อยนึงค่ะ โอ้ยแม่คือบ่ซื้อใหม่โลดตามภาษาความคิดของเด็กน้อยเนาะเฮาก็ว่าโอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆเฮาพอ แก้ไขปัญหาได้เฮาก็แก้ไป เงิน5 บาท10 บาทมีค่า แต่ผู้เพิ่น มีเงินเพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดล่ะเนาะ ออกใหม่โลด แต่สำหรับเฮานะ เฮาก็อยากใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด เงิน5 บาท10 บาท เฮาล้างออกมาแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันคือเฮาซื้อมาใหม่ให้เฮาจะเอาน้ำมัน มาใส่ถาด เพื่อจะทอดเขียงนะคะ อันนั้นแม่ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกคือกัน ถ้าเขียงใหม่เนาะเดี๋ยวแม่จะพาเฮ็ดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่จะพาต้มเขียงก่อน อันนี้หม้อต้มเขียงนะคะ แม่ก็จะเอาซึ่งใหญ่นี่แหละต้มธรรมดา ต้มบ่ต้องใส่หยังนะคะน้ำเปล่าธรรมดา แม่ก็จะเอาเขียงลงไปเลยค่ะน้ำมันยังบ่ฮ้อน อุ่นๆนี่แหละแม่ก็จะเอาเขียงลงไปต้มเลยค่ะ ต้ม แล้วก็จะต้มพร้อมกันเลยค่ะ เขียงน้อย ถ้าเอาฟางที่เขาใส่นี่ลงก่อนเนาะเราจึงไปกลับใหม่ แล้วเรากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ด้านหลังที่เราไม่ได้ใช้นะคะ จะออกดำๆทั้งสิ้นละค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มแล้วก็ ขัดใหม่มันก็จะออกคือกันค่ะ ตอนที่แม่กลับแม่จะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีนึงค่ะเพราะน้ำเดือดเห็นบ่คะไขมันเขาจะออก เต็มหม้อเลยค่ะ ไขมันนี่ค่ะ ไขมันเหลืองๆ แล้วเราก็จะมากลับเขียงน้อยนี่เนาะ เขียงบางคนก็จะมีหูอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ของแม่ตัวนี้นะหูมันหัก เดี๋ยวแม่จะรีไฟบ่ให้น้ำมันเดือดใส่มือ พอแล้วล่ะค่ะเนี่ยแล้วแม่ จะต้มข้างหลังมันก่อน ตัวนี้เนี่ยพอแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะข้างหน้ามัน เห็นน้ำมันบ่คะเยิ้มเลย น้ำมันที่ติดอยู่น้ำเขียงอะค่ะ แม่กลับแล้ว ตอนแม่ไปตากแดดมาแล้วแม่จะเอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่มีเวลา ที่สิเอาเขียงเอาเขียงออกจากเตาให้น้ำมันเย็นก่อนนะเฮาเอาผ้าห้อง แม่เอานี่งัดขึ้นค่ะ งัดขึ้นข้างนึง แม่ก็จะเอาขึ้นจากหม้อเลย ยกแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นบ่คะน้ำที่เฮาต้มเขียง มันจะออกมันๆเพราะว่าแม่ใส่ซับหมูซับหยังหลายๆเนาะเอาถ้าเฮารู้สึกว่ามันเป็นมันอยู่มันบ่ค่อยสะอาดอีหยังเฮาเอาไปขัดไอ้ด้วยฝอยขัดหม้อแล้วก็เอาน้ำยาล้างจานมาขัดอีกเทื่อนึงได้นะคะเนาะเดี๋ยวแม่จะพาไปเฮ็ดค่ะ แล้วจังค่อยเอาไปผึ่งแดดค่ะ
แม่ก็จะต้มประมาณ20 นาทีค่ะ
เนี่ยค่ะ ทุกคนหอยที่เฮาต้มไอ้หอยแยกมันจะสนิทกันเห็นบ่คะ แต่เฮาก็จะ มาขัดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ขัดเพื่อเอาไขมันเขาออกที่เขาต้มแล้วมันยังติดเขียงอยู่เนาะเขาก็จะมาขัด ขัดอีกเทื่อนึงค่ะ มันก็จะสะอาดระดับหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขียงยังฮ้อนๆอยู่เด้ค่ะ เขียงยังฮ้อนๆแม่ก็จะมาขัด หอยที่เขาแตกแยกเขาจะสนิทเลยค่ะเฮาไปต้มก็ถือว่าเฮาฆ่าเชื้อไปในตู้เนาะค่ะเนาะ สะอาดแล้วค่ะทุกคน เราก็จะพักไว้ให้คือให้เขาแห้งค่ะ เดี๋ยวเขาแห้งแล้วแม่จะพามาเช็คเบิ่งอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะตัวนี้ที่แม่ต้มก่อน ไม่บักขามค่ะ เขาก็จะได้ระดับหนึ่งสะอาดอยู่ค่ะ ดูสะอาดดูเกลี้ยงเกลาขึ้นเป็นตาไส้เห็นบ่คะ เขียงพันปี อันนี้ก็คือกันค่ะ เห็นบ่คะ เขาก็จะดูนาไส้ขึ้นสะอาดสะอ้าน อันนี้ตัวนี้แม่ต้มก่อนแม่ยังใส่ตัวนี้อยู่ มันก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นค่ะ มันก็ได้ประโยชน์นิดๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะที่แม่เอามา บอกให้พี่น้องเบิง ชีวิตแม่บ้านก็อยู่แต่กับครัวกับมีดกับเขียงอะค่ะก็ดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะ แค่นี้ล่ะค่ะ แม่จะมาบอกให้พ่อแม่พี่น้อง ต่อไปแม่ก็จะเผยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเบิงเบิง บักนาวค่ะหน้านี่บักนาวดกปลายฝนต้นหนาวเขาจะสลัดลูกแล้ว นาวเริ่มแก่แล้ว แม่ก็จะพามาเก็บ เก็บจังใดให้ใส่ได้เป็นปี แล้วก็เอาออกมาใส่ง่าย เดี๋ยวแม่จะพามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ